ใส่เสื้อหล่อ
แต่งรอ
ถึงบ้านแล้ว ใส่รอ
ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งน้องมะเขือนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัด นครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเองนั่นเองนะฮะ นี่แต่งรอให้น้องอยู่เดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปส่ง น้องถึงที่บ้านนะแป๊บหนึ่ง
จะใส่มาจากบ้านเลยก็ไม่ได้นะเดี๋ยวขี้ใส่ก่อน
อืมนิสัยไม่ค่อยดีนะ บอกมาแล้วนะ
อ่ะเช็ดขี้ตา เช็ดขี้หู เฮ้ยไหนอะไร เฮ้ย อ่า หูแม่เช็ดมาให้แล้วตั้งแต่เช้า อาบน้ำให้ด้วยนะ
อื
เมื่อเช้านี้
ม
เป็นเด็กสกปรก เฮ้ยเป็นเด็กดื้อ มันก็เลยเปื้อนคัดเชือกเลย
อืม แล้วก็มาแวะ เช็ค แต่งอ c เซสซอรี่ให้น้องก่อนนะ ก่อนที่จะไปส่งคุณแม่เขานะ จะแต่งหล่อมาตั้งแต่ที่บ้านเลยเคยแต่งมาแล้วทีนึงถอดทิ้งหมด นะ
ขี้ใส่
ไม่ขี้ใส่ก็เล่นจน เปื่อยสกปรกหมดนะ ก็เลยต้องใกล้ถึงค่อยมาใส่ก็แล้วกันค่อยหล่อ ใส่มาก็มาใส่นอนเฉยๆนะ
เฮ้ยยังหล่ออ่ะเฮ้ย
มาเคลียร์มาเคลียร์
ยังไปดูหน้าสิ
หืม
ดูสิ โอ้โห ขอดมหน่อย ขอดมหน่อย
ไป คุณแม่รอแล้วแหละ
รอแล้วแม่นั่งรอเช้าแล้ว
ไป
เมื่อจะมาถึง
โอเค ตอนนี้โอ้บ้านน่าอยู่มาก ตอนนี้ก็ถึง เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ใช่หลังนี้นะ อีกหลังหนึ่ง ปุ๊บ
ค่ะตอนนี้ ว่าก็
สวย
สามวันเหรอคะ
ค่ะสามถึงห้าวันก็ได้เพราะว่าให้เขาปรับ
เออ
กับพื้นที่ใหม่ก่อน
อืมได้
ประมาณ
เออยังไปฉีดเลยไม่ได้ใช่ไหมคะต้องรอแบบ
คือถ้าวันสองวันเนี้ยอาจจะคือไปได้แต่ว่ามันอาจจะ คือมันเหมือนเปลี่ยนที่ใหม่ภูมิมันตกเนี่ยค่ะถ้าไปฉีดวัคซีนอีกอาจจะทำให้เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้เขาปรับตัว
สามถึงห้าวันประมาณนี้
สามถึงห้าวันประมาณ
ไม่เกินห้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วน้องกินอะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวจะส่งให้ในแชทก็ได้ค่ะตอนนี้ที่บ้านอะกิน Smart Heart Power Pack แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็น Royal Canin ก็ได้ กินแบบเม็ดแล้วแต่ว่าน้อง
ค่ะได้
อ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอเค น้องมะเขือถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย โอ้ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับสุรินทร์กันแล้วเนี่ยครับ เรียบร้อย